ขอทางหน่อย vivo V สี่สิบ Series ห้า จี ขอแจ้งเกิด วันนี้นะคะอยู่กับทั้ง vivo V สี่สิบ ห้า จี และ vivo V สี่สิบ Pro ห้า จี เราจะมาแกะกล่องให้ดูกันครบทุกสีครบทุกแบบเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าในกล่องแต่ละสีเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แอบแซวนิดนึงได้ปะนี่คือยังไม่วางขายนะ ยังไม่เปิดตัวยังไม่รู้ราคาเลย แต่ว่าคนเนี่ยไปจองกันเพียบนะ แล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วี สี่สิบ Series ขายดีแน่นอน เอออุ้มก็เชื่ออย่างนั้น มาแกะกันเลยจะได้ไม่รอช้านะคะ ขอเก็บตัว วี สี่สิบ Pro ห้า จี ก่อน เอา วี สี่สิบ ห้า จี เนี่ยแหละเป็นยังไงบ้าง หน้ากล่องนะคะ นี่เลยต้องมีวงแหวนแห่งไฟใช่ไหมอันนี้นะ แล้วก็มากับ วี สี่สิบ นะคะ Co-Engineer with ZEISS อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เพราะว่าการที่ vivo นะคะ เอา ZEISS เนี่ยมาอยู่กับมือถือในในกลุ่มที่เป็น V Series มันทำให้ตลาดตื่นเต้นไว้ทุกคน แล้วอุ้มเนี่ยบอกเลยแล้วกันสปอยนะ ไปถ่ายรูปมาแล้ว เลิศมาก เฮ้อเลิศมากอ่ะแกะเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็นสีอะไรเอ่ย Stellar Silver Stellar Silver เนี่ยจะเป็นสีนะคะที่อยู่กับทั้งตัว วี สี่สิบ ห้า จี นะ แล้วก็ตัว วี สี่สิบ Pro ห้า จี ด้วยนะคะ มีทั้งหมดเลยนะอ่ะแกะเลยมาปุ๊บอ่ะพร้อมแล้ว พร้อมแล้วป่ะ เริ่มกัน หนึ่ง สอง สามไปเป็นไง เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวเอา feeling ก่อนนะ feeling ก่อนนะหุย บางทุกคน ค่อนข้างบางเลยทีเดียว นี่ อ่ะ ให้ดูสีเลยแล้วกันนะสำหรับ Stellar Silver นะคะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สวย แก มันไม่ได้สีดำ เออ ชื่อมันชื่อ Silver เนอะ มันก็คงไม่ดำหรอก แต่ว่ามันออกเป็นแบบเทาผู้ดีมากอะเป็นเทาเข้มสวยเลย แล้วก็วางกล้องมาใหม่แบบนี้นะคะ เป็น GeminiRing นะ GeminiRing นะคะ ทำได้สวยเลย อ่ะ อันนี้เนี่ยคือสี Stellar Silver ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอแกะดูด้านในก่อนนะ โอเค สีเคสนะคะที่ได้มากับ Stellar Silver เนี่ยจะเป็นสีดำนะ อันนี้จะเป็นเคสสีดำนะคะ ขอวางก่อน ขอดูอุปกรณ์ก่อน ข้างในยังให้มาครบถ้วนเนาะ ทั้งตัวสายชาร์จนะคะ มีที่จิ้มซิมนะ แล้วก็ให้อะแดปเตอร์มาให้ อะแดปเตอร์ตัวนี้แน่นอนเป็น flash charge นะคะ เออ ให้มาครบถ้วนอยู่พอร์ตจะเป็น ยู เอส บี Type A to ยู เอส บี Type C นะคะ อันนี้คือกล่องแรกที่เป็นสี Stellar Silver เดี๋ยวไปกล่องถัดไปเลยชูเวฟกล่องสองสีอะไรไม่ให้ดู เดี๋ยวไม่สปอยนะคะ เปิดดูเลยดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักแน่เลยสีนี้ นี่ นี่คือสีไฮไลท์ปีนี้เลย แล้วอุ้มเนี่ยชอบสีนี้มากนะคะ ชื่อว่าสี Peach Sun Gold Peach นะ ให้ดูกันใกล้ๆ เห็นไหมมันจะมีรายละเอียดนะคะ คือ vivo ทำเรื่องนี้เก่งนะ ก็คือเขาจะซ่อนลายเนี่ยไว้ข้างในนะคะ แล้วก็พวกลายนิ้วมืออะคือปกติเนี่ยถ้ามันเป็นเงาแบบนี้นะคะ มันจะชอบติดพวกรอยนิ้วมือใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ค่อยติดเลย อุ้มเอาเนี่ยออกไปใช้งานมานะคะ แล้วก็เป็นสีพีชที่แบบเนี่ยสีเหมือนที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เลย อาจจะเข้มกว่านิดนึงนะคะทำออกมาได้ดีมากๆ เดี๋ยวไว้มาดูให้ดูพร้อมๆกันนะคะว่าสีพีช เดี๋ยวสีพีชเราจะได้เห็นเยอะมากนะ เพราะว่าอุ้มใช้ตัวนี้ในการถ่ายรีวิวด้วยนะคะสำหรับเครื่องสีพีชเนี่ยจะให้นะคะ ตัวเคสเนี่ยเป็นเคสใสมาแบบนี้เอาไว้โชว์ด้านหลังเนาะ อุปกรณ์ด้านในนะคะจะเหมือนกันนะ มีอะแดปเตอร์นะคะ มีตัวสายชาร์จ แล้วก็มีที่จิ้มซิมนั่นเอง ไปต่ออีกกล่องกันเลยดีกว่า และกล่องที่สามสีนี้คือสีอะไรอ่าใครดูสปอยมาน่าจะเดาออกนะคะ แกะเลยนะหนึ่ง สอง สามนี่ สีนี้คือสีนะ Nebula Purple เอ้ย เป็นอีกสีหนึ่งที่ว่าทำออกมาได้โคตรเท่ แล้วก็เป็นแบบผิวด้านนะคะ เป็นผิวด้านแบบนี้นะ แล้วมันจะมีประกายระยิบระยับเห็นไหม มันจะมีแวบๆนิดนึงนะคะ สีสวยมากอ่ะ มันไม่ใช่ม่วงแบบที่เราเคยเห็นมานะคะ มันเป็นม่วงที่แบบดูดี อันนี้ยอมรับเลยนะ แล้วก็มาดูดีกว่าตัวเคสให้สีอะไรมา อู้ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี พอเราใช้เครื่องสีม่วงใช่ป่ะ เขาก็ให้เคสสีม่วงมา ดี เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสามเครื่องก็คือเคสเนี่ยคนละสีกันเลยนะคะ อันนี้ยอมให้นะ เพราะว่าเวลาที่เราทำเนี่ย เวลา vivo เขาทำเนี่ยต้นทุนมันจะสูงใช่ไหม เวลาที่ใส่แต่ละกล่องมาเป็นคนละสีคนละแบบกันนะคะ เคสสามอันก็คือสามแบบเลยนะ ซิลิโคนคนละแบบกันนะคะ เป็นแบบใส เป็นแบบสีดำ แล้วก็เป็นสีนะคะ เป็นสีม่วงแบบนี้น่ารักมากทุกคน อุปกรณ์ในกล่องมีเหมือนกันนะคะ มีอะแดปเตอร์ค่ะ มีตัวสายชาร์จ แล้วก็มีที่จิ้มซิมนั่นเอง แต่ยังไม่หมดแค่นี้ทุกคน อันนี้คือ vivo V สี่สิบ ห้าจี ใช่ไหมคะ เราจะมีนี่เลย vivo V สี่สิบ Pro ห้าจี เดี๋ยวมาแกะกันต่อเป็นไง ตัว Pro กันต่อเลยดีกว่านะคะ หน้ากล่องจะเขียนว่า วี สี่สิบ Pro Co-Engineer with ZEISS ค่ะ เจ้าตัวนี้ก็มีความอัปเกรด มีความพิเศษขึ้นมาหลายคนก็อยากเห็นนะคะ แต่ก็ปีนี้ค่ะ vivo เนี่ยเขาบอกว่าตัว Pro เนี่ยเอาไปหนึ่งสีแล้วกัน สีอะไรมา เดี๋ยวดูกันนะคะ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม ไป ออกไหมอ่า มาแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับตัว Pro จะมีหนึ่งสีคือสีนี้ Stellar Silver นั่นเองนะคะ Stellar Silver นี่ ก็จริงๆเนี่ยจะมีความใกล้เคียงนะคะกับตัว อ่า vivo V สี่สิบ ห้าจี เอาเป็นว่าแยกกันยากมากสิ่งเดียวที่จะแยกกันได้นะคะ ก็คือตำแหน่งเนี่ยของตัว เอ่อ AuraLight Portrait นะคะ กับตัวกล้องเนี่ยที่เพิ่มเข้ามาตำแหน่งนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีกล้องตรงนี้ด้วยเนาะ นี่ก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไว้ค่อยมาคุยกันในรีวิวแล้วกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าสีนะ Stellar Silver ค่ะ ก็จะให้ความด้านมา ด้านแล้วก็ไม่ติดรอยนิ้วมือเลยนะคะ ให้สีที่สวยมากเป็นสีเทาแบบเข้มๆเลย อุปกรณ์ในกล่องมานะคะ ก็จะมีตัวเคสเนี่ยเหมือนกันนะ เป็นสีแบบว่าดำๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่จิ้มซิมมาให้นะ มีตัวสายชาร์จ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องตัวเครื่องเป็นสปอยกันนิดนึง ก่อนจะไปดูรีวิวแบบจัดเต็มกัน โอ้ พอมาเรียงกันสามสีแบบนี้ก็เลือกยากเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าสายมันแมนเลยเนี่ยน่าจะชอบสีนี้นะ เอ่อ Stellar Silver ใช่ไหม ถ้าใครเนี่ยเป็นสายที่แบบว่าก้ำกึ่งนิดนึงนะคะ ว่าสีนี้ก็สวยสำหรับสีม่วงเนาะ ก็คืออาจจะแบบแมนได้หวานได้เนาะ หรือว่าใครเป็นสายหวานเลยสีพีชนี่ก็ดูดีเช่นเดียวกันนะคะ ก็ลองดูว่าสามแบบเนี่ยชอบเป็นสีไหน วัสดุนะคะ ถ้าเอาแบบเงาเลยก็จะเป็นตัวนี้สีพีชนะคะ จะเป็นวัสดุแบบเงาแต่ไม่ค่อยติดลายนิ้วมือนะ เป็นแบบด้านนะคะ ด้านก็จะเป็นตัวนี้นะ ตัว silver นะคะ แต่ว่าถ้าเอาเป็นแบบด้านแล้วก็แบบเวลาที่สัมผัสนะคะ จะมีความมี texture นิดนึงค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงตัวนี้ อันนี้คือความแตกต่างกันเนาะ ด้านหลังที่อยากจะเล่าอย่างนึงนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการดีไซน์นั่นเองค่ะ การดีไซน์ที่ด้านหลังเนี่ยจะถูกวางเนี่ยตัวกล้องมาใหม่นะคะ ชื่อของเขาเนี่ยชื่อว่า GeminiRing ค่ะ ก็จะมีการปรับเนี่ยตัวกล้องใหม่ทำให้ดูไม่เทอะทะนะคะ แล้วก็ความหนาเนี่ยน้อยมากนะ เรียกว่าบางสุดๆไปเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ว่าทำได้ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของสัมผัสเรื่องของน้ำหนักนะคะ vivo ช่วงหลังมานี่เก่งมากๆในเรื่องนี้เนาะ อุ้มขอชั่งน้ำหนักให้ดูนิดนึงแล้วกัน อันนี้เป็นความอยากรู้ส่วนตัวนะคะ อยากรู้ว่าทั้งสามสีเนี่ยมันหนักเท่ากันไหม เอาจากพีชก่อนนะ พีชหนักเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่ง นะคะ สีม่วงหนักเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดห้า นะคะ แล้วก็สี silver หนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ จริงๆใกล้เคียงกันนะ อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย factor เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะ คล้ายๆกันนะ ไม่ได้แตกต่างกันค่ะ ทีนี้อุ้มให้ดูตัวสีพีชนิดนึงแล้วกันนะคะ สีพีชเนี่ยเป็นสีที่อุ้มชอบมากที่สุดเนาะ แล้วก็เวลาที่เราพลิกมานะคะ ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้นะ ทำตัวเครื่องได้ค่อนข้างบางมากๆเลย เจ็ดจุดห้าแปด มิลนะคะ แล้วอย่างที่บอกไปว่าถึงกล้องเนี่ยจะโหพัฒนามาอย่างดีเนาะ แต่ว่าทำความบางได้ดีกว่านะคะ หลายๆตัวจะรู้สึกว่ามันหนาเตอะไปใช่ไหมเจ้านี้เองนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอเนี่ยเป็น ทรี ดี นะคะ คือซ้ายขวาเนี่ยจะเป็น curve screen อยู่ ขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะคะ จอกว้างเนี่ยค่อนข้างบานดีนะคะ อันนี้ส่วนตัวชอบนะนี่อันนี้ประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราจะลากนิ้วนะคะ เวลาใช้งานนั่นเองค่ะ ขอบเป็นยังไงบ้าง บนล่างซ้ายขวาใกล้เคียงกันนะคะ ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยอาจจะแบบอุ้ยหนาไปนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้ามุดแบบต่อไปบางกว่านี้ได้เนี่ยจะสวยขึ้นกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าทำเรื่องหน้าจอออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องภายนอกนะ ขอพูดเป็นน้ำจิ้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวอยากพาไปคุยกันเรื่องกล้อง ทำยังไงนะ ทำไมเขาถึงสามารถเอาตัว ZEISS เนี่ยมาใส่ทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าได้นะคะสำหรับตัว vivo V สี่สิบ Series ห้าจี อ่ะงั้นเดี๋ยวมาคุยเรื่องกล้องกันดีกว่าอ่ะขอสปอยนิดเดียวด้วยรูปเดียวเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นรูปหลานอุ้มนะ สิ่งที่ชอบมากเลยคือคุณดูการตัดขอบดิ เนียนกริบมากแล้วเห็นไหมกระโปรงโปร่งนะคะ ยังมองทะลุไปด้านหลังเนาะ แล้วก็รู้สึกถึงการไล่ระยะนะคะ จนไปถึงการเก็บพวกแบบปอยผมต่างๆของหลานอุ้ม สุด นี่คือตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ถ่ายแบบออโต้ไม่มีการประมวลผลอะไรเพิ่มเติมจบในเครื่องนี้เครื่องเดียว เฮ้ย สปอยมากไปเปล่าวะ เอางี้ก่อน ทำไมมันถึงเจ๋งใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าเขาเนี่ยจับมือกับ ZEISS แบบจริงจังมากๆนะคะ แล้วก็การที่การที่เขาเอาเนี่ยเอาโดน ZEISS เนี่ยมาอยู่นะคะ เอาเลนส์ ZEISS เนี่ยมาอยู่กับตัวมือถือกลุ่มราคากลางเนี่ย ก็ทำให้เราเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างตัวนี้นะก็จะมากับ ZEISS เนี่ยทั้งกล้องหน้าด้วยนะคะ แล้วก็กล้องหลังสองกล้อง แล้วก็กล้องหลังสามกล้องของตัว vivo วี สี่สิบ Pro ห้าจี ด้วยค่ะ เอาตัวนี้ก่อนละกัน นี่เห็นไหมโลโก้ ZEISS ชัดเจนนะคะ vivo วี สี่สิบ ห้าจี เนี่ยจะมาพร้อมกับ สอง เลนส์ด้านหลังนะคะ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเท่ากัน ตัวหนึ่งเป็นเลนส์ Ultra Wide อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นเลนส์หลักของเขานั่นเองค่ะ เลนส์หลักเนี่ยจะมาพร้อมกับ OIS นะคะ การรับแสงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง สองจุดแปด เท่าค่ะ ส่วนเลนส์ Ultra Wide นะคะ ก็มุมมองกว้างเนาะ ก็ถ่ายได้แบบกว้างมากยิ่งขึ้น ส่วนกล้องหน้าตรงนี้นะคะ กล้องหน้าเนี่ยจะเป็น ZEISS เช่นเดียวกัน เป็น GroupSelfieCamera ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ ได้มุมมองกว้างถึง เก้าสิบสอง องศาเลยทีเดียว เดี๋ยวอยากจะพาดูนิดนึงค่ะ นี่ตัวนี้จะมีนะคะที่เป็น bokeh ต่างๆเนี่ยให้เราเลือกได้ด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าใครเนี่ยที่ใช้เนี่ยตัวท็อปๆเนี่ยของทาง vivo มา จะต้องชอบเนี่ย ZEISS bokeh ตัวนี้มากๆเช่นเดียวกันค่ะ และการที่เขาใส่ไฟตัวนี้มาให้มี AuraLight Portrait นะ AuraLight ตัวนี้นะคะจะเข้ามาทำให้เราเนี่ยถ่ายภาพได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ทั้งกลางวันและก็กลางคืนรวมถึงการถ่ายอาหารอาหารนะคะ สามารถปรับนะพวกแบบว่าอุณหภูมิสีได้นะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเล่าเยอะไปแล้วเดี๋ยวไปพูดในคลิปหน้าละกัน ทีนี้ถ้าถามว่าตัวโปรมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ นี่เลยเขาจะมีหนึ่งเลนส์เข้ามานะคะ ด้านล่างตรงนี้ ตัวนี้คือ ZEISS OIS Telephoto Portrait นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายนะคะ ระยะซูมได้ดีมากยิ่งขึ้น คือจริงๆอ่ะต้องบอกงี้ตัวเนี้ยตัว vivo วี สี่สิบ ห้าจี ก็ถ่ายระยะ Portrait ได้ถือว่าดีมากๆแล้ว แต่ว่าตัว Pro นะคะ สามารถถ่ายได้ Advanced ไปอีกขั้นหนึ่งเลยนั่นเองและก่อนที่คลิปนี้นะคะ จะกลายเป็นคลิปรีวิว เพราะว่าหยุดยั้งตัวเองจะไม่ได้แล้วอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ขอสรุปแบบนี้เลยละกันค่ะสำหรับใครที่กำลังเล็งอยู่แล้วก็อยากจะจองตอนนี้นะคะ ก็สามารถไปจองได้เลยนะสำหรับ vivo วี สี่สิบ ห้าจี นะคะ จะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันตามนี้ วี สี่สิบ Pro ห้าจี นะคะ จะมี หนึ่ง สีนะคะ เป็น Cellular Silver แบบนี้นั่นเองค่ะ ความแตกต่างหลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของกล้องนะคะ ที่มีการเพิ่มเติมมาให้ ทั้งหมดนะคะ ทั้ง สอง รุ่นเนี่ยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่เนี่ยที่เป็น Blue Volt นะคะ ขนาดอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด อ่ะ ประมาณนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ วันรีวิวแบบจัดเต็ม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันทุกเรื่อง แล้วก็ภาพที่มาถ่ายมาประทับใจมากกลางคืนเนี่ย โอ้โห ขนลุกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ